ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดแถลงข่าวและแต่งตั้งนางสาวไทยพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นที่ห้องท็อปพลาซ่า ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เพื่อมอบตำแหน่งแต่งตั้งนางสาวไทยพะเยาขึ้นเป็นครั้งแรกของจังหวัดพะเยา โดยคัดเลือกนางสาววลินรดาสุขใจหรือน้องมิ้น อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สาวตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุนจังหวัดพะเยา เป็นนางสาวไทยพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกมลสันศรีวิราชประธานหอการค้าจังหวัดพะเยา เป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพาย ซึ่งมีองค์กรหลายภาคส่วนเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน หลังเสร็จสิ้นพิธีสวมมงกุฎและมอบสายสะพาย มีการเดินแฟชั่นโชว์ของเด็กและเยาวชนในจังหวัดพะเยา บนเวทีในคอนเซปต์ผ้าไทยจาก local สู่ global และปิดท้ายด้วย finale จากนางสาวไทยพะเยาคนใหม่ล่าสุด เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาเข้าสู่การประกวดระดับประเทศต่อไป ด้านนายณัฐกรจอมจันยอง ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยา เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้นางสาวไทยพะเยานำสิ่งดีๆของจังหวัดพะเยาให้ชาวโลกได้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่สวยงามของจังหวัดพะเยา ว่าเราเป็นเมืองที่สวยงามมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เป็นทูตวัฒนธรรมและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมไปถึงสินค้าต่างๆของจังหวัดพะเยาให้เป็นที่รู้จัก โดยจะใช้แพลตฟอร์มเพจนางสาวไทยพะเยาเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ร่วมกับตัวแทนของจังหวัดพะเยาในปีนี้ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ในการทำกิจกรรมร่วมกับกองประกวดในระดับประเทศที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ปณวิทย์อยู่ดี รายงาน สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษจัดการแข่งขันหมอลำกลอนพร้อมหมอแคนเพื่อเป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านให้สืบต่อไว้กับลูกหลานได้รู้จักเข้าใจรักวัฒนธรรมพื้นบ้านของตนเอง โดยมีหมอลำคู่หมอแคนมาสมัครทำการแข่งขันจำนวน สิบสาม คู่จาก สิบสาม อำเภอ โดยขึ้นเวทีเป่าแคนลำกลอนเสนอต่อสายตาของคณะกรรมการและผู้ชมนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานในงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ในผลการตัดสินของคณะกรรมการการแข่งขันหมอแคนหมอลำกลอน ผู้ที่ชนะเลิศคือทีมของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตัวแทนจากอำเภอราศีสไลยอายุเพียง สิบเจ็ด ปี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือทีมจากอำเภอเมืองศรีสะเกษอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และรองชนะเลิศอันดับที่สองคือทีมที่มาจากอำเภอกันทรารมอายุ สามสิบห้า ปี โดยมีนายเกษมสืบเสนรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้มอบรางวัลเงินสดไปประกาศทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้ชมหมอลำเป็นแชมป์ภาคอีสาน แชมป์จังหวัดศรีสะเกษและสาวงามจากอำเภอต่างๆ ที่มาแสดงฟ้อนรำบนเวทีรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันแห่งนี้ด้วย บุญทันทุศรีวัน รายงาน มูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งหรือหกสามหนึ่งโคราชจะพิธีเปิดงานบุญครั้งใหญ่มหากุศลล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สามที่อาคารวิหารเซงงำตังถนนบายพาสโคราชขอนแก่นโดยมีนายกรทัพปรังสีอดีตรองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีท่ามกลางประชาชนนักธุรกิจและผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งด้านนายประวิตรอัศวินชัยประธานมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งเปิดเผยว่างานมหากุศลในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณไร้ญาติที่ถูกฝังรอการฌาปนกิจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กว่า หนึ่งพัน ร่าง โดยเดิมทีมีแผนจะจัดพิธีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่ต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า จนในที่สุดสามารถดำเนินการได้ในปีนี้ ซึ่งการล้างป่าช้าในครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม จนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ สุสานหกสามหนึ่ง ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยจะเริ่มขุดศพไร้ญาติในวันที่ สิบหก มีนาคม และจะดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาต่อเนื่องไปจนถึงวันฌาปนกิจในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ สำหรับบรรยากาศในวันเปิดงานเต็มไปด้วยความศรัทธา หลังเสร็จพิธีมีการจุดประทัดกว่า หนึ่งหมื่น นัดเพื่อความเป็นสิริมงคล ตัวเลขหางประทัดที่ปรากฏคือเลข สี่สี่สอง และ เจ็ดศูนย์ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากทั้งนี้งานมหากุศลได้รับแรงสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ โดยขณะนี้ยอดเงินบริจาคพุ่งขึ้นสูงกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งจะนำไปใช้ในกิจกรรมการกุศลและช่วยเหลือสังคมต่อไป อภิรักษ์ศรีอัศวิน รายงาน เจ้าวัดวัดโพปากพีจังหวัดนครนายกเหนื่อยใจถึงกับโพสต์ตัดพ้อถึงคนมักง่ายที่นำศาลพระภูมิมาทิ้งทั้งที่ติดป้ายเตือนอย่างชัดเจนจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่วัดโพปากพลีตำบลปากพลีจังหวัดนครนายกจุดที่มีคนนำศาลพระภูมิเก่ามาทิ้งเป็นทางไปด้านหลังของวัดและติดกับคลองมีบ้านเรือนของประชาชนและจะใช้เส้นทางนี้เข้าออกโดยทางวัดติดป้ายเตือนขนาดใหญ่ไว้มีข้อความว่าห้ามทิ้งขยะหรือเศษซากเจดีย์ศาลต่างๆบริเวณนี้โดยเด็ดขาดใครนำมาทิ้งชีวิตท่านจะหาดีไม่ได้ไม่มีความสุขพบแต่อุปสรรคตลอดไป เพราะวัดไม่ใช่สถานที่รับทิ้งสิ่งของต่างๆเหล่านี้จะเป็นเวรกรรมต่อตัวท่านตลอดไป ซึ่งเป็นป้ายขนาดใหญ่ใครผ่านไปมาก็เห็นได้อย่างชัดเจนแต่ก็ยังมีคนมักง่ายแอบนำมาทิ้งอยู่เป็นประจำ ทางด้านพระมหาสุรศักดิ์อาภาทโรเจ้าคณะตำบลปากพลีเจ้าวัดวัดโพปากพลีบอกว่าเดิมทีสถานที่ตรงนี้มีคนแอบเอาศาลพระภูมิซากเจดีย์เก่ามาทิ้งจำนวนมากจนกลายเป็นขยะจึงจ้างรถแมคโครมาขุดฝังกลบให้ดูสะอาดเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วและเพิ่งจะมีครั้งนี้ที่มีการแอบนำมาทิ้งอีกก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาทิ้งต่อๆกันไปจนกลายเป็นขยะไม่เรียบร้อยจึงอยากจะฝากถึงผู้ที่คิดจะนำศาลเก่ามาทิ้งขอเถอะวัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่าเอาขยะพวกนี้มาทิ้งเลยการกำจัดก็ง่ายๆทุบให้เป็นเศษเล็กๆและฝังกลบให้เรียบร้อยหรือจ้างเขาก็ได้ดีกว่าเอามาทิ้งเป็นภาระคนอื่นแบบนี้ เนรมิตมงคลกิติการรายงาน